Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดย อาหารแมว From Nature เนื้อเน้นๆ เจลน้อยๆ สั่งซื้อได้ทางออนไลน์ และร้านเพ t ช็อปชั้นนำทั่วประเทศ ใส่ใจต่อสุขภาพน้องแมวต้อง From Nature ไปหลอนกันครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าครูนาฏศิลป์
ค่ะ
เป็นยังไงครับเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอสวัสดีพี่นัทอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆที่ฟังรายการ
สวัสดีครับ
Thescary นะคะ ทุกๆท่านเลยนะตอนนี้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ แล้วถ้าเกิดหนูเล่าไปแล้วหนูผิดพลาดประการใดตรงไหนหนูก็ขออภัยไว้ณตรงนี้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
ค่ะ หนูก็จะเริ่มเล่าเลยเนาะ
ได้ครับ
นี่เรื่องมันก็จะมาย้อนกลับไปช่วงประมาณ 12-13 ปีที่แล้วอะค่ะ หนูอยู่ช่วงประมาณม.3 ม.4
อืม
ประมาณนั้น ค่ะ ก็ เปิดเทอมใหม่ ครูเขาก็เรียกให้เข้าชมรมเนาะแบบว่าให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนจะเข้าชมรมอะไร หนูก็เลือกเข้าชมรมนาฏศิลป์ครูเขาก็จดชื่อไปอ่ะจดชื่อไปเรียบร้อยเรียบร้อย แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ครูเขาก็เช็ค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 โอเค เช็คเด็กคนนี้มาแล้วโอเคอ่ะ แล้วก็ผ่านไปอีกประมาณหนึ่งวัน
อืม
ครูเขาก็เริ่มให้รำท่าให้รำตามเพลงจะจงจะถิงจะจงจะถิง อยู่งั้นนะคะเป็นจังหวะ
ครับ
นะคะ ก็รำไปได้สักประมาณสักพักหนึ่งแล้วครูนาฏศิลป์เขาก็บอกว่าอ้าวนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันพฤหัสหน้า เดี๋ยวครูจะพา ทำการ สักการะและบวงสรวง ครูบาอาจารย์
อ้อ
ก็โอเค เด็กๆทุกคนค่ะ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 ตรงนั้นก็ผ่านไปจนถึงวันที่ ต้องสักการะนะคะพวกเราก็เด็กๆนักเรียนทุกคนเนี่ยก็เอาธูปเอาเทียนเอาดอกไม้มา เพื่อที่จะสักการะ
ครับ
ครูเขาก็ เดินเข้ามาในห้องนะคะขอเล่า detail ในห้องแป๊บนึงนะคะ
อืม
detail ในห้องนะคะ ถ้าเกิด เคยเห็นห้องนักเรียนใช่ไหมคะ
เคยครับ
มันเป็นประตูอยู่สองประตูเนาะประตูแรกก็เป็นประตูที่เข้านะคะ มันก็จะเป็นหิ้งพระค่ะ
อืม
เขาจะเรียกหิ้งอะไรนะที่เป็นหิ้งพระแล้วก็มีพระอยู่ข้างบนเศียรพ่อแก่
ก็เรียกหิ้งพระแหละครับ
ค่ะนั่นแหละ
ครับ
มันนะ <laughs> ก็แบบว่าโอเค
<chuckles> อา
แล้วหนูก็เข้าไปนั่งกัน
ครับ
ถ้าเข้าไปนั่งแล้วครูเขาก็เดินมาครูเขาก็มานั่งอยู่ตรงข้างๆหิ้งพระ
อืม
แล้วครูเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวครูจะทำการสักการะบวงสรวงและครอบครูให้พวกเธอนะ
ครับ
ครูเขาก็จุดธูปมาทั้งหมด9 ดอก แล้วเขาก็ปัก ที่กระถางธูปอะค่ะ
อืม
ปักลงไปแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวเด็กๆเอาพานไหว้ครูมาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ไหนเด็กๆเอามาเลยเดี๋ยวครูจะเอาขึ้นหิ้งให้จะได้สักการะกันแล้วก็จะได้ครอบครูกันไปด้วยเนาะหนูก็ไปนะคะเพื่อนเขาก็ครอบไปก็ครอบไปทีละคนทีละคนทีละคนจนถึงหนู ทีเนี้ยครูเขาก็ครอบแล้วก็บอกว่า ต่อไปเธอคือนักเรียนของครู
อ้อ
หนูก็สงึกหน้านะคะแล้วครูเขาก็เป่าเพี้ยงลงไป แล้วทีเนี้ย ครูเขาก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็บอกกับเด็กๆว่าอ้าวต่อไปอ่ะพวกเธอคือลูกหลานของครูนะเป็นเด็กของครูนะครูคือของครูของพวกเธอ
ครับ
ห้ามดื้อกันล่ะห้ามผิดสัญญาครูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกไป แล้วก็หนูก็รำไปแบบว่าจะจงจะจงถิ่งจะจงจะจงถิ่งอยู่งั้นนะคะสักประมาณ
ครับ
ช่วงประมาณแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมอะค่ะ ทีเนี้ย ครูเขาอะให้เราไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมก็ต้องซ้อมทุกวันใช่ไหมคะก็ต้องซ้อมตั้งแต่ หลังเลิกเรียนอะไปจนถึง 2 ทุ่ม
อืม
ก็ซ้อมซ้อมไปทุกวันซ้อมไปทุกวันซ้อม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 อยู่อย่างนั้นนะคะทุกวันจนมีวันหนึ่งที่หนูเหนื่อยมากแล้วหนูก็โกหกครูด้วยว่า โอ๊ยครูคะหนูไปไม่ไหวหนูป่วยหนูอันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายคำโกหกครูนะคะก็โกหกครูไปแบบนั้น
ครับ ครับ
ก็ผ่านไปนะคะก็มาอีก หนูก็มาโรงเรียน แล้วครูเขาก็บอกว่าอ้าว ไปซ้อมรำกันไปเดี๋ยวจะถ้าเกิดถึงเวลาแข่งแล้วจะจำท่ากันไม่ได้
อืม
หนูก็ไปซ้อมรำแบบรำอยู่อย่างนั้นนะรำแบบ อยู่งั้นเลยอะค่ะ แล้วก็ตอนเย็นตกตอนเย็นมาตอนนั้นฝนตกด้วย
ครับ
นะคะและหนูว่าเป็นคนที่ปั่นจักรยานเพราะว่าโรงเรียนกับบ้านมันอยู่ใกล้กัน
อ้อ
ประมาณ500 เมตรได้นะคะก็ดึกก็เลิกประมาณ สองทุ่มครึ่งนะวันนั้นนะหนูก็เหนื่อยมากๆเลย หนูก็มาที่รถจักรยานเนี่ยค่ะก็เลยพูดโอ๊ย มึงจะซ้อมอะไรนักหนาวะ
อ้อ
กูรำคาญกูเหนื่อย
ครับ
เฮ้แน่จริงมึงมาซ้อมกูที่บ้านนี่มาแล้วหนูก็ปาเนี้ยค่ะผ้าถุงที่เขาเอาไว้ซ้อมรำอะค่ะสีแดงๆอะ
อ้อ ผ้าแดงผ้าแดงอืม
นั่นแหละค่ะสีแดงๆปาลงพื้นแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบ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 แล้วก็โหยแล้วหนูก็
โธ่
ทิ้งไปอะค่ะแล้วก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้านเพราะมันดึกแล้ว
อ้อ
ก็หนูก็ไปอย่างนั้นนะคะแล้วทุกวันทุกวันน่ะแม่เขาก็บอกว่า ป๊อปทำไมหนูอะ ถึงละเมอซ้อมรำทุกวันเลยล่ะลูกหนูก็บอกว่าแม่ หนูไม่ได้ละเมอซ้อมรำแม่มั่วเปล่ามั่วเปล่าแม่น่ะ
ครับ
แต่แม่เห็นหนูละเมอซ้อมรำทุกวันเลยนะลูกทุกวันเลยแม่เขาก็ย้ำอย่างนี้นะคะหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรแม่จะพูดอะไรแล้วแต่แม่
อืม
แล้วก็ผ่านไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ณช่วงนั้นนะคะ หนูก็นอนอยู่บนที่นอนนะคะกึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับ
ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยค่ะเห็นเงาคนเดินเดินจากประตูมาค่ะ แต่ว่าณตอนนั้นนะประตูมันไม่ได้เปิดแต่ไม่รู้ว่าเงามันมาจากตรงไหน
อืม
นะคะ จะจงจะจงทิงมาแต่ไกลเลยค่ะ
โอ้โฮครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็แบบว่าแล้วหนูก็มองไปตามเสียงแล้วหนูก็เห็นเป็นคนใส่ชุดนางรำใส่ชฎา แล้วก็เสียงข้อเท้าอะค่ะข้อเขาเรียกไหนนะกำไลข้อเท้ามันก็กิ้งกังกิ้งกังอะค่ะ
เออเออ
แล้วเขาก็เดินเข้ามาก็จะโจ้งจะแล้วเขาก็ค่อยๆโน้มแบบว่า เอวหักลงมาที่หน้าหนูอะค่ะ
โอ้โฮครับ
โน้มตัวลงมาแล้วเอวหักที่หน้าหนูแล้วก็จะโจ้งจะโจ้งทิ้งครูมาซ้อมเธอรำแล้ว
พูดด้วย
แล้วครูก็ใช่ค่ะครูมาซ้อมเธอรำแล้วเนี่ยหนูขนลุก ครูมาซ้อมเธอรำแล้ว แล้วก็จะจงจะจงถิงแล้วแบบว่ารำตัวบิดเบี้ยวแขนหักอยู่งั้นนะคะ
ครับ
ให้หนูดูแล้วหนูก็ร้องไห้ หนูอะตาหนูอะหันไปทางอื่นไม่ได้หนูจ้องเขาอย่างเดียวแต่ปากหนูก็เรียกแม่เรียกแม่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 เรียกจนหนูร้องไห้อะค่ะแล้วแม่เขาก็ปลุกหนู แม่เขาก็แบบปลุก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 ป๊อป
อ้อ
หนูเป็นอะไร ทำไมหนูร้องไห้ หนูเป็นอะไรบอกแม่มาสิ หนูละเมอหรอหรือว่าหนูหลับหนูบอกว่าหนูไม่ได้หลับแม่ถ้าหนูหลับแล้วตาหนูจะค้างอย่างนี้เหรอแม่
อืม
แม่เขาบอกเอ้าเหรอ เอ้าแม่เรียกหนูว่าเรียกแม่ตั้งนานแล้วทำไมแม่ไม่ได้ยินทำไมแม่เพิ่งมาปลุกหนูก็แม่ไม่ได้ยินจริงๆนะลูกหนูเรียกแม่ตอนไหนแม่เพิ่งรู้สึกตัวตอนหนูร้องไห้นี่เองลูก
ครับ
ก็อ้าวโอเคแม่ไม่เป็นไรก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นอะทุกวัน ทุกวันเลยนะคะจนมีวันหนึ่งเป็นวันพฤหัส
อืม
เขาก็รำอยู่อย่างนั้นนะคะหนูก็นอนอยู่ตรงที่นอนเหมือนเดิมเลย
ครับ
แล้วเขาก็รำมาแล้วเขาก็อ้อมขึ้นข้างหลังหนูอะค่ะ แล้วก็จับตัวหนูขึ้นมา ครูมาซ้อมเธอรำแล้วเธอรำสิเธอรำสิ
อ้อ
อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
แล้วก็จะโจงจะโจงถิงจะโจงจะโจงถิงนะคะ
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็รำอยู่งั้นทุกวัน แล้วก็เป็นทุกวันพฤหัสวันพฤหัสต่อไป ก็คือมันจะหนักขึ้นมานิดนึง
อืม
เขาก็มาจับหนูรำอยู่งั้นอะแต่ทีเนี้ย ตอนหนูยืนรำใช่ไหมคะ เขาซ้อนข้างหลัง แล้วเขาจับแขนหนู รำ ดัดเหมือนตอนที่
อ๋อ
เรียนทีแรกอะค่ะ
ครับ
ดัดแบบนั้นเลยแต่ว่าไม่ได้เจ็บมากเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เจ็บอยู่แหละ จนแบบปวดมืออะค่ะเขาดัดนานมากแล้วก็
อ้อ
แบบให้รำท่าแบบตามเขาไปซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจงจะจงที่อยู่ข้างหูหนูเนี่ยค่ะ
อืม
เสียงเยือกเย็นมาก แล้วหนูก็แบบซ้อมรำอย่างนั้นทุกวัน แบบโดนแบบนั้นทุกวันจนเพื่อนบอกว่า เพื่อนในชมรมเดียวกันนะคะบอกว่าป๊อป ทำไมเองเป็นอะไรเนี่ยทำไมหน้าตาดูซีดเซียวจังไปอดหลับอดนอนมาจากที่ไหนล่ะ
ครับ
ก็อดหลับอดนอนมาจากที่ไหนวะเขาก็พูดกับหนูอย่างนี้นะคะเพื่อนเพื่อนคุยกันเนาะ
เออ เออ
อ๋อไม่รู้ดิก็อดหลับอดนอนแหละปวดมืออ่ะทำการบ้านให้หน่อยดิเชอรี่ เชอรี่ซึ่งเป็นกระเทยนะคะ
ครับ
จริงๆอ่ะเขาชื่อเบียร์แต่หนูเรียกเขาว่านางเชอรี่
อืม
เพราะว่าเขาชอบทาปากแดงๆก็เลยเรียกเขาว่าเชอรี่
อืม
นางเชอรี่ก็บอกว่ามาเดี๋ยวฉันทำให้แกไปนั่งตรงนู้นเลยไปไปไปไกลไปแกก็ไล่นางก็ไล่หนูอย่างเงี้ยนะคะ
อ้อ
หนูก็ไปนั่ง แล้วก็มาวันพฤหัสวันเดิมอีก ทีเนี้ยคือหนักกว่าเดิมเลยทั้งโดนกดบ่าโดนหักข้อมือ ให้พี่นัทนึกนะคะข้อมืออ่ะเราอ่ะปกติอ่ะมันจะโค้งแค่นี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราโดนแบบดัดลงไปอ่ะ
อา
มันจะปลายนิ้วอ่ะมันจะถึง
โอ้โฮ
เขาเรียกถึงแขน
เออๆ
นั่นแหละค่ะหนูโดนดัดอย่างนั้นเลยดัดอย่างนั้นนานมากนานสุดๆเลย นานแบบว่าไม่ไหวแล้วอ่ะครูก็ดัดดัดอยู่อย่างนั้นนะคะไม่ให้หนูคืน
ครับ
ไม่ให้คืนสภาพเดิมอะค่ะเหมือนกับว่าดัดให้มันแบบเขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ อืม
ก็ผ่านไปวันพฤหัสเหมือนอีกเหมือนเดิม ทีเนี้ยหนักแล้ว ทีเนี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแค่วันพฤหัสที่มันหนักขนาดนี้
ครับ อืม
นะคะก็วันเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมเลยโดนถูกจับขึ้นมาแต่ทีเนี้ยเขาลำแล้วมันมีท่ากระทืบเท้า
อา
ท่ากระทืบเท้าก็ครูบอกว่ากระทืบเท้าสิหนูก็กระทืบปึ้ง แต่กระทืบแรงมากเลยนะคะจนแบบว่าขาหนูบวม บวมแล้วทีเนี้ยตอนเช้าแม่เขาเห็นแม่เขาเลยบอกว่า ป๊อปป๊อปหนูเป็นอะไรเนี่ยลูกทำไมขาบวมจังเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอวันนั้นหนูก็แม่เขาก็พาหนูไปหาหมอนะคะ
ครับ
หมอก็เอ็กซเรย์ให้อะไรให้เรียบร้อยหมอเขาบอกว่าโอ้ดีนะเนี่ยมันไม่หักมันแค่อักเสบแต่อย่าให้ไปทำอะไรหนักๆแบบนั้นอีกเดี๋ยวมันจะหักเอา
โอ้โฮ
แล้วหมอเขาก็พัน เท้าอะค่ะให้หนูพันข้อเท้าให้หนูนะคะผ้าก๊อซผ้าเขาเรียกผ้าอะไรนะที่เขาเอามาพันให้อ่ะ
เออ อาๆผ้าก๊อซอืม
นั่นแหละเขาเอามาพันให้นะคะ พอผ่านไปแล้วก็หมอเขาก็ให้ยากิน แล้วทีเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเดิมอีกแต่ทีเนี้ยมันคือมันหนักคือตอนเขาผลักหนูลง
ครับ
เขาแบบว่าลำแบบตรงไหนลำไม่ดีปุ๊บเขาผลักหนูลงแล้วเขาก็เหยียบขาหนูอะค่ะ เหยียบแล้วก็พนมมือ ลำ
เออ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เห็นภาพไหมคะเห็นภาพกันไหมแบบว่าเหยีย
เห็นที่สุดเลยอืม
บหนูแล้วก็แบบว่าเขาก็ลำอยู่อย่างนั้นนะคะจะจนแบบหนูเจ็บหนูปวด
ครับ
วันนั้นหนูลุกไม่ได้เลย กินน้ำกินข้าวไม่ได้เลย7 วัน
อ้อ
จนแม่ไปบอกจนแม่ไปหาพระอาจารย์ใกล้ๆใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะแม่เขาก็เล่าเรื่องที่หนูเป็นให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ก็บอกว่าแม่เขาก็มาเล่าให้หนูฟังอีกนะคะว่าพระอาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะโยมลูก โยมมาไปถามลูกโยมให้ดีๆว่าลูกโยมมาไปทำอะไรไว้ไปพูดอะไรไว้
อืม
ทำไมถึงโดนขนาดนี้ แม่เขาก็มาเค้นถามหนูเลยค่ะ ไปพูดอะไรมา ไปทำอะไรมาตรงไหนบอกมา
ครับ
หนูก็แบบเขาดุมากอะค่ะวันนั้นเขาขึ้นกูมึงด้วยนะคะ
อ้อ
แบบแม่ดุมากแบบ มึงบอกกูมาเลยมึงไปพูดอะไรกูจะได้แก้ได้แม่เขาพูดอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็แบบหนูก็นึกไม่ได้ว่า มันเป็นเพราะอะไรทำไมหนูนึกไม่ออกหนูก็แบบนึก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 นานมากอะค่ะแต่นึกไม่ออกสักที
อืม
จนพระอาจารย์เขามาที่บ้าน หนูช่วงวันที่7ช่วงเช้าอะค่ะ พระอาจารย์เขาก็เดินมาแม่เขาก็ใส่บาตรแม่เขาก็บอกว่า ลุกมาลุกมาใส่บาตรหนูก็บอกว่าแม่หนูจะลุกยังไงเนี่ยหนูลุกไม่ไหวแล้วแค่หนูนอนนี่หนูก็เจ็บตัวจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยแม่หนูก็พูดอย่างนี้เนาะ
ครับ
พระอาจารย์ก็บอกว่า โยมโยมลองนึกดีๆนะว่าไปคุยอะไรกับใครไว้ไปพูดอะไรกับใครไว้ลองนึกดีๆหนูก็นึกนึกนึกไปโอ้จำได้แม่หนูพูดอย่างนี้ที่โรงเรียนพูดแบบที่อันเนี้ยให้ที่ฟังให้ไปนะคะ
อาๆๆครับ
พูดว่า จะซ้อมอะไรนักหนาวะรำคาญเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแม่ไปแม่เขาบอกโอ้โหตายแล้วกูว่าแล้วมึงต้องไปทำแม่ก็แบบเหมือนเขาตื่นเต้นหรืออะไรนี่แหละค่ะเขาก็แบบ
อืม อืม ครับ อะฮะ
โอเควันนั้นก็ พาหนูอะ พยุงหนูขึ้นรถกระบะ ของข้างๆบ้านไปนะคะเพราะว่าตอนนั้นหนูยังไม่มีรถกระบะ
ครับ
ขึ้นไปที่บ้านครูเลย
อ้อ
ไปเล่าแม่ก็ไปเล่าให้ครูฟังว่ามันโดนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครูเขาบอกโอ้โหไปพูดอย่างนั้นได้ไงล่ะลูก มาเดี๋ยวครูทำพิธีขอขมาให้
อืม
ก็ทำพิธีขอขมาไปอ่ะเดี๋ยวครูครอบให้ใหม่ เนี่ยครอบให้ใหม่อะไรใหม่หมดแล้วนะคะ
ครับ
เราก็กลับมาบ้านจนถึงช่วงที่ใกล้แข่งขันแล้วหนูก็ซ้อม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 อยู่อย่างนั้นนะคะก็มาถึงวันแข่งขัน ช่วงนั้น
อ้อ
ครูเขาก็บอกว่า ป๊อป เอาเรียกชื่อจริงเลย วีรนุชเธอไปหยิบชฎานั้นมาไปหยิบชุดอันนั้นมา
ครับ
ให้ครูซิ หนูก็ไปหยิบนะคะเพราะว่า ข้างหลังอะมันจะมีหุ่นอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นชุด
อืมๆ
ไทยนางรำอะค่ะ
ครับ
อยู่ชุดหนึ่งแล้วก็เป็นชฎาอยู่อีกหนึ่งอัน หนูก็ไปหยิบมาแล้วก็ให้ครูครูเขาบอกว่าอ่ะ เนี่ยครูพิมพ์เขาเลือกเธอนะเขาให้เธอใส่ วันไปแข่งนะเธอใส่ด้วยนะ
อ้อ
ไอเราก็นึกในใจนะว่า คนไหนวะครูพิมพ์
เออ
ตั้งแต่กูอยู่ในชมรมมากูยังไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยบ้าเปล่าวะ
ครับ ครับ
เหมือนครูนาฏศิลป์อะ เขาจะรู้ว่าหนูอะคิดอะไรเขาก็เลยบอกว่า
อืม
เดี๋ยวครูมาเล่าให้ฟังนะเธอไปแข่งขันก่อน โอเคหนูก็เข้าไปแข่งขันวันนั้นคือได้ที่หนึ่ง
โอ้
ของระดับภาค
เหรอ
ค่ะได้ที่หนึ่งของระดับภาคเพื่อแล้วก็จะฝึกต่อเพื่อที่จะไปแข่งระดับประเทศ
อ้อ
ค่ะก็ครูเขาก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าหนูก็เลยถามครูเลยว่าเปิดฉากถามเลย ครูคะครูพิมพ์เขาเป็นใครมาจากไหนยังไงครูเขาก็เล่าว่าครูพิมพ์น่ะเป็นครูนะสอนนาฏศิลป์คนเก่าคนก่อนก่อนที่ครูจะมา
ครับ อืม
แต่ครูพิมพ์อ่ะเขาแบบว่าฝึกเด็กอ่ะจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนซ้อมจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครูเขาคิดท่าของเขาซ้อมของเขาน่ะเขาก็ซ้อมตัวเขาด้วยแล้วก็ทำงานเอกสารไปด้วยเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเขาก็เลยเป็นลมที่โรงเรียนแต่ว่า
ครับ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อ๋อ
อ๋อหนูก็อ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรอครูใช่ใช่แล้วครูเขาเลือกหนูได้ไงก็เธอดื้อไม่ใช่เหรอก็เธอบอกให้เขาไป
เออ
สอนเธอที่บ้านไม่ใช่เหรอ
อ้าว
งั้นเธอก็เก็บรักษาเขาไว้ให้ดีๆแล้วกันเก็บรักษาชฎาเนี้ย ไว้จนถึงกว่าเธออายุจะ30ถ้าเธออายุไม่ถึง30เธอห้ามทิ้งห้ามปล่อยห้ามอะไรเด็ดขาด
ครับ
ถ้าเกิดเธออายุครบแล้วเธอจะไปบริจาคโรงเรียนก็ได้หรือว่าจะเอามาให้ครูก็ได้หรือว่าจะเก็บรักษาไว้เหมือนเดิมก็ได้
อืม
เขาพูดอย่างนี้อ๋ออ๋ออ๋อมันก็เรื่องมันก็จบไปแค่นั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันมีคลาสต่อไปอีกนะคะ
อ้อ
มีคลาสที่สองอีกนะคะเรื่องนี้
ครับอ๋อ โอเคอันนี้คือ part แรกถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะครับอาโอเค
อันนี้คือ part แรก
เราจบที่ part แรกก่อนนะสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเองแหละเป็นคนที่ไปพูดท้าทายเขา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นคือหนูพูดคำหยาบมากแล้วไอ้ผ้าสีแดงอ่ะ
อืม โอ้
เพื่อนเขาเป็นคนเก็บมาให้หนูก็คือเชอรี่นั่นแหละเขาเป็นคนเก็บมาให้หนูตอนนั้นหนูไม่ได้เก็บทิ้งเลย
ครับ ทีนี้ พี่ย้อนถาม น้องนุชไปหน่อยก็คือตอนที่เหมือนกับมีเงาหรือว่าเหมือนมีครูมาที่บ้านของเราเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะใบหน้าเขาเป็นยังไงอะครับ
ในหน้าเขาจะกลมๆอะค่ะ
อืม
ตาเขา แบบคิ้วจะโก่งๆอะค่ะเหมือนกับนางรำเลยอะค่ะ
ครับ
คิ้วโก่งๆดำๆแล้วก็สันจมูกเขาจะแมบๆนิดนึง
อ้อใส่ชุดไทยมา
ค่ะ ใช่ค่ะใส่ชุดไทยมา
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกตัวไหม
รู้สึกตัวทุกอย่างค่ะแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ค่ะ
แต่เราทำอะไรไม่ได้ เหรอแล้วในจังหวะที่เขาต้องมายืนข้างหลังเราแล้วจับมือเรารำเนี่ย เรารู้สึกอะไรอะ
รู้สึกแบบว่ากลัวแล้วก็ใจสั่นแล้วก็แบบว่า แบบอุ๊ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหนูกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกแบบว่าอุ๊ยเราทำผิดอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ อ๋อแต่สุดท้ายแล้วลองมารู้ความจริงว่าครูที่ตามเรามาคือครูพิมพ์ถูกไหมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยสอนที่นาฏศิลป์นี่แหละแล้วก็เสียชีวิตลงไปแล้วเราก็ด้วยความที่เราไปพูดท้าทายเขาที่บอกว่าแน่จริงก็ไปสอนที่บ้านสิเขาไปจริงๆเขาตามไปจริง
ค่ะ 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 เขาตามมาจริงๆค่ะ
ๆนะครับอ่ะอันนี้คือ part แรกนะแล้วเดี๋ยว part ที่ 2น้องเรียบเรียงแล้วเอามาเล่านะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่าด้วยความเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
พี่อยากจะบอกว่าเราเป็นคนน่ารักนะรู้ป่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราเป็นคนพูดตรงๆพูดแบบใสซื่อมากไม่มีอะไรที่แบบเขาเรียกไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะความรู้สึกนะแต่พี่อยากจะบอกว่าด้วยความเป็นพี่น้องนะไปที่ไหนก็แล้วแต่อย่าไปพูดท้าทายเขานะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้ป่ะต้องมีสตินะเพราะว่าอันนี้โชคดีที่เจอครูนาฏศิลป์นะแต่ถ้าไปที่อื่นที่เจอวิญญาณที่เขาแบบไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเชื่อนะว่าวิญญาณอ่ะเราเชื่อเรื่องวิญญาณไหม
<chuckles> เชื่อค่ะเพราะว่าหนูเห็นมาตั้งแต่เล็กแล้ว
เออวิญญาณมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ว่าวิญญาณเขาก่อนหน้าที่เขาจะตายเขาก็เป็นคนมาเลยแหละ
ค่ะ
มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีบางทีเราไปพูดอ่ะเขาอาจจะมาหนักกว่านี้ก็ได้นะรู้เปล่า
ค่ะ
เออ
หนูก็เป็นคนชอบทักด้วยสักทีเวลาไปไหนอ่ะ
นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้สิเราต้องมีสติกับตัวเองนะ
บางทีหนูก็แบบอย่างเมื่อวานนี้
อ๋อ
เมื่อวานวันพุธหนูไปเล่นดนตรีกับแฟนหนูก็เห็นคนยืนข้างถนนหนูบอกป๊าป๊าใครมายืนข้างถนนวะดึกดึกดื่นๆแล้วเนี่ย
โอ้
หนูก็ทักเขาอีกป๊าก็บอก ป๊าแบบละพวงมาลัยทันทีเลยตบปากนี่อย่าพูด
อ่ะ โอ้เพราะนั้นไปที่ไหนมาไหนมีสตินะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เราเป็นตัวแทนได้ของเขตถูกไหมเป็นที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นที่หนึ่งคณะเดียวกันนะคะมีลำมีตัวเอกอยู่
เฮ้ยสุดยอด เออ
แล้วก็มีลำเล็กๆอยู่ประมาณ4 คน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วโอเค มันน่าจะอยู่ที่ part 2ถูกไหมว่าต่อไปเราไปเราลำไปถึงไหนหรือว่าอะไรยังไง
ค่ะเอาจริงที่จริงอ่ะมันมีคำด่าเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าเป็นคำด่าของเชอรี่แต่ว่าทำไมเชอรี่ถึงด่าหนูขนาดนั้นเดี๋ยวมาดูกันที่
อ๋อ
part 2ค่ะ
อ้าวโอเคได้เลยนะวันนี้ขอบคุณนุชมากนะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะจำไว้นะต้องมีสตินะ
<chuckles> ค่ะ
รู้เปล่า
ค่ะ
เออโอเคอ่ะก่อนจะวางมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็หนูก็ขอฝากร้านนิดนึงนะคะ
ได้สิ
คือเป็นเพจนะคะร้านน้องป๊อปผ้าไทยนะคะแล้วก็
อืม
ตอนะคะก็ POP แล้วก็ธงชาติ2ธงชาติค่ะ
ขายผ้าไทยถูกไหม
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะขายผ้าไทยด้วยแล้วก็ชุดไทยด้วย
อ้าวแล้วเมื่อกี้แล้วก็มีอะไรอีกมา
แล้วก็มีการทำป้ายด้วยค่ะ
ป้ายอะไร
พวกป้ายอินแจ็คป้ายโฆษณาป้ายงานแต่งป้ายงานบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกแบบเองหมดทุกอย่าง
อ๋อ ของเราเองเลย
ใช่ค่ะเป็นของเองเลยค่ะ
อยู่ อยู่จังหวัดไหน
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรนะเอาชื่อร้านว่า
ต่องดีไซน์ค่ะ
กล่องดีไซน์
ต่อง
ต่องนะ
ค่ะต่องดีไซน์
อ่า ครับ
ค่ะเป็นร้านของแฟนหนูเองแล้วหนูก็รับจัดงานแต่งด้วยรับจัดดอกไม้ด้วยรับจัดทุกพิธีงานนะคะทุกพิธีเลยงานศพก็จัดค่ะ
อ่า อ่า อ่า
งานบวชก็จัดงานแต่งก็จัด
ครับ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
<laughs> เหมือนเดิมนะเดี๋ยวฝ่ายบัญชีส่งเงินส่งบิลไปเก็บตังค์นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่าโฆษณานะ
ค่ะ
เมื่อกี้มีผ้าไทยนะ
ค่ะ
มีต่องอะไรนะ
กล่องดีไซน์ค่ะ
ต่องดีไซน์อีกแล้วมีอะไรอีกรับจัดดอกไม้อีก
ค่ะ ก็มี ค่ะ
อ่า
ร้านจัดดอกไม้ก็คือที่เดียวกันนี่แหละแต่ว่ามีช่องต่อก็คือ POP ค่ะเพราะว่าหนูจะไลฟ์สด
อ่า
ขายชุดไทยด้วยแล้วก็ขายเครื่องประดับชุดไทยด้วยค่ะ
โอเคมีชุดไทยด้วยนะ
ค่ะ
เหมือน4-5อย่างแล้วนะ
ค่ะ
คิดเหมาเดี๋ยวพี่ส่งบัญชีส่งไปเก็บ 20,000 บาทนะ
ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแล้วขายดีไหมขายดีไหม
ค่ะ ก็ถามว่าขายดีไหมก็ดีเป็นช่วงๆค่ะอย่างสมมุติว่าช่วงก่อนงานลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยก็ขายดีหน่อยนึง
อ่า อ่า
แต่ช่วงวันธรรมดาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยมีคนอันนี้ด้วยนะคะคนเช่า
ไม่ อ๋อมีปล่อยให้เช่าด้วย
ค่ะปล่อยให้เช่าด้วย
อืม จุดเด่นของร้านเราคืออะไร
จุดเด่นของร้านหนู <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าร้านหนูมีจุดเด่นตรงไหน
อ่า <laughs> โธ่
<laughs> น่าจะเป็นชุดไทยนะมั้ง
เออเราต้องมีจุดเด่นที่เราต้องแบบมีจุดขายของตัวเอง
ค่ะร้านหนูเปิดมาได้ปีกว่าๆเอง
<laughs> ปีกว่าๆเอง
ค่ะ
เป็นร้านของเรากับแฟนเราที่เราเริ่มทำกันมา
แฟนก็ทำหนูแฟนก็ทำก่อนหนูมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
อ๋อโอเคถ้างั้นเชื่อถือได้
ค่ะเชื่อถือได้เพราะว่าแฟนเขาอายุมากกว่าหนูตอนนี้แฟนอายุ46หนูว่าแค่อายุ29เอง
ไม่เป็นไรเรื่องความรักไม่อยู่ที่ตัวเลข
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อยู่ตรงไหนของกำแพงเพชร
อยู่อำเภอขานุ ตำบลวังชะพูอำเภอขานุค่ะจังหวัดกำแพงเพชร
อ่า อ่าหาง่ายไหม
หาง่ายค่ะ
หาง่าย
ถ้าเกิดใครรู้จักวัดเนินมะปรางอ่ะ
ไม่รู้สิ
มาถูกเลยค่ะ
พี่ ไม่รู้จักคือต้อง search GPS ใช่ไหม
ค่ะต้องดูใน GPS ค่ะ
โอเคโอเคเอาลองดูแล้วกันนะครับชื่อร้านว่าอะไรนะ
ค่ะ ร้านน้องป๊อปผ้าไทยค่ะ
น้องป๊อปผ้าไทยนะครับขอให้กิจการรุ่งเรืองนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากนะ
ค่ะก็ก่อนลาไปนะคะก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีเจ้าบ๊ายบายค่ะ
เอาได้สิ ครับ สวัสดี บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ค่ะ